สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมน้องพยศจากช่อง PYX นะครับและในคลิปนี้ผมจะมาเล่นปืน MP5 กระสุนดำๆนะครับผมในการเอามาล่า thermal และการแต่งของผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่งเต็มแบบสุดๆนะครับใส่ scope สามเพื่อที่จะได้ยิงในระยะไกลได้ งงอะสิ MP5 ที่ระยะยิงแค่ สี่สิบสอง เมตร แต่สามารถยิงไกลได้ มันทำได้ครับเพราะตอนแข่งเนี่ยผมได้ใช้บ่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวพี่เฝ้าฝั่งนี้ไว้ให้ดูฝั่งนั้นไว้เลย
โอเคครับเท่าที่ได้ลูกซองเอ้ย บอท เอ้ยผมเห็นคนทั้งตี้เลย
พี่ว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเผลอๆวิ่งดันขึ้นมาฝั่งนี้ด้วยเผลอๆอะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ซ้ำทิ้งตายหนึ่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 งหกสิบห้า
ยศ
สวยสวยยศสวย
ไกลๆตรงตรงตรงสามชั้นตรงสามชั้นผมซ้ำทิ้งละ
สามชั้นไหนวะอ๋อเอ้ยมึงยิงไปสามชั้นนู้นเลยเหรอ
สามชั้นเลย เออใช้ MP5 ยิง <laughs> และสำหรับ skin MP5 ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าร้อย เอ พี นะครับถ้าเหมาแต่ก็มีโอกาสออกก่อนนะครับอย่างผมเนี่ยไม่ได้ออกตอนการันตีนะแต่ว่าออกประมาณรอบที่ สิบห้า สิบหก นี่แหละครับแต่สุดท้ายก็เหมาอยู่ดีครับเพราะมันได้เงินถ้าเหมาตู้นี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อย เอ พี ครับบวกกับ skin หมวกเกราะหลิกแต่ถ้าถามว่าเติมที่ไหนนะครับก็ขออนุญาตเข้าโฆษณาแป๊บนึง ดีใจเหรอดีใจเหรออุ้ย เฮ้ยของดีนี่หว่าทำไมมีสิงโตแล้วไม่เติม ZGoldTH ของหกช่องเอาใส่เทปได้ด้วยอย่าลืมเติม ZGoldTH กันนะครับ ตายอยู่อย่างนั้นแหละไป อยากจะได้เซฟสี่ช่องหกช่อง วี ไอ พี สิทธิพิเศษหรือ Battle Pass และโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายก็เข้ามาจัดกันได้ที่เพจ ZGoldTH นะครับผมใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปจัดกันเยอะนะครับทุกคนเปิดมาที่เกมแรกถ้าอยากได้ thermal เนี่ยก็ต้องไปเล่นที่ช่องเขา map นี้รับประกันความเดือดครับถ้าช่วงเวลาสองทุ่มขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่า thermal เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับก็มีอยู่แค่สองอย่างหลักๆนั่นแหละครับมาล่า thermal กับโดน ก็มีสองอย่างหลักๆนั่นแหละครับก็คือมาล่า thermal กับโดน thermal ล่าแต่เซตที่ผมใส่อยู่รอบนี้นะครับก็เป็นเซตที่สุ่ม ก็เป็นเซตที่สุ่มมาจากแพ็กกาชานะครับผมแต่เป็นเซตสี่ หยุดตีกันก่อนดีและคนที่ผมเล่นด้วยในเกมนี้นะครับก็คือ ซี ยู อาร์ เอส หรือพี่แบงค์นั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการชวนตาแบงค์มาล่า thermal นะครับด้วย MP5 กระสุนดำๆแต่กว่าจะชวนตาแบงค์ออกมาเล่นด่านช่องเขาได้เนี่ยต้องเอาคำว่า thermal มาล่อครับไม่รู้แกเป็นอะไรนะครับเล่นอยู่แต่ map ทีวีทีวีผมละอย่างท้อเลย หัวยศนี่ใครอะ บอท เฮ้ยคนนี่หน้ายศอะกระเป๋าเขียวยศเจอมันเลย ยศยิงบอททิ้งไปละ อุ้ยโอ้เขาหน้าเม็ดเดียว นั่นแหละครับหมวกไม่ได้หนาเลยนะครับผม skin เนี่ยเป็นหมวกเลเวลสี่ธรรมดานั่นแหละครับใส่ skin ก็ไม่ได้ช่วยทำให้ถึกขึ้นหรืออะไรนะครับแค่เท่เฉยๆสุดท้ายก็โดนเม็ดเดียวแล้วก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนหมวกอยู่ดีครับและหมวกที่ผมจะใช้ประจำในการทำคลิปต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหมวกเลเวลหกเวลาเจอกระสุนที่มันไม่แรงมากเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกเสียดายครับอย่างเช่นช็อตนี้เนี่ยผมโดน บี พี เข้าหน้าครับเม็ดเดียวร่วงยังไม่ทันได้เล่น
เดี๋ยวตาท้ายละเฮดโฟจอเนื้อมันไม่ค่อยไหว อยากเดินวัดอยู่แต่ว่าไม่ง
พี่เอาเอพี่เอา เอช โฟร์ เจาะเนื้อมาพี่บนไม่ไหวผมถือ MP5 ในช่องเขาถือลูกดำๆจะร้องไห้กะจะมาหาคอนเทนต์ล่า thermal ด้วย MP5 แต่แบบว่า กูน่าจะโดนมันล่า
เอาไอ้เหี้ย
อะไร เพื่อนตาย
เข้าไปแล้ว
เพื่อนโดนบอด บอดหรือคน
ไม่รู้
ล้มไป
ไปดูปะจะเข้าหรือจะไม่เข้า
ไม่เข้าหรอกมั้ง
โอ้โดนบอส
เออมันโดนบอดเมื่อกี้ก็เสียงปืนบอดนี่
นู่นหรือเปล่ามันบวกกันหรือเปล่าตี thermal หรือเปล่าบวกกันนู่น
เออนั่นน่ะดิ อยากรู้ต้องเดินไปดู เฮ้ยผมกระตุกผมกระตุก เฮ้ย เฮ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งใช่ปะใช่ปะ
มอ thermal thermal ใช่ใช่ใช่
อ้าวมาว่ะ <laughs> รุดขารุดขาแล้วผมเกือบตาย เออเอาบอท ผม reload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  เอาว่ะคนดูได้ content อยู่ เจอ <laughs> thermal อยู่ยังมี smoke ยังมี smoke
ไม่รู้มันถอดหรือเปล่าดูดิ
มันจะถอดได้ไงศพมันอยู่นี้
ไม่ไม่ไม่หมายถึงไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันถอดอยู่แล้วหรือเปล่าหัวหัว
อ๋อมันถอดเดินอ่ะ
thermal แต่ว่าไม่รู้มันใส่ thermal หรือเปล่า
เฮ้ยไกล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 
ตรงไหน
หินทางเดินมาไม่รู้ลงไปยัง
ทางเดินมา
ทางเพื่อนมันอะ ทางเดินอะ อยู่ด้านล่างหรือด้านบนไม่รู้ตอนเนี้ย เฮ้ย thermal ยังอยู่บนหัวอยู่เลยตาแบงค์
นี่เก็บได้ปะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันระเบิดโปรยไปที่ตรง thermal ผมเจ็บผมเจ็บไม่ใช่เจ็บดิ กินยาแก้ปวดทีนึง เฮ้ย
เฮ้ย
ตาแบงค์ รอดไหมรอดไหม
รอดรอดรอด
โอเคโอเค
จากไหนเนี่ยยิงพี่จาก
thermal ล้ม thermal ล้ม thermal อีกตัว thermal อีกตัวตาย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 
ไม่มันยิงพี่จากไหน
ข้างบนข้างบนยอดข้างบนยอดข้างบน thermal อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ตายปะอุ้ยชิบหายละข้างบน
ไหนอ่ะ
thermal
อ๋อบนหัวนู่นน่ะนะ
เออดิ
ไอ้เหี้ยคิดว่าบนเขานู่น
เฮ้ยเอ้ย thermal ทั้งตี้เหรอเนี่ย
มันปี้อยู่แล้ว ไอ้หลังดึงกูดิไอ้หลัง
ผมไปยากว่ะตาแบงค์
ฮัลโหลฮัลโหล help me bro
Bro, help me, bro.
ล้มอีกตัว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 
help me
Help me, bro, help me.
โอ้ ไอ้เหี้ยดึงได้นะเนี่ยมุมเนี่ย
ไอ้เหี้ยล้ม ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วล้มเยอะจัดตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยเอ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 ้ย ตาแบงค์มามาอีกมา
เหี้ยมันดึงได้ไปไหนยศ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่จะตายแล้ว
พี่จะพี่บอกยศพี่บอกยศ
ตายแล้วตายแล้ว
ผมได้ thermal เยอะตอนจัดตอนเนี้ยอย่าตาย มันเก็บ thermal ไปหนึ่งตัว
แต่ตัวล่างน่าจะยังไม่เก็บ มันน่าจะดึงกันอยู่อะยศเออ
มันล้มอยู่เนี่ยเนี่ยมันล้มอยู่เนี่ย ว่าไงตัวล่าง ทำทิ้ง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
พี่พี่หรือเปล่า
โอ้เกือบว่างเปล่ายศกระสุนจะหมดต่อแบงค์เพราะหน้าผมหน้าผมหน้าผม
ตรงไหนอะข้างบนเหรอ
เออตรงยศระเบิดไป
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
เออผมลูกหมดผมลูกหมดผมลูกหมด
ตาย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 
เธอมองทั้งตี้เหรอตายเหรอ
ตายตายถึงพ่อตาย
สวย <laughs> โอ้เธอมองสองหัวผมเหลือดูหัวเดียว ต่อแบงค์ครับ
ว่าไงครับ
ตัวนี้พี่ซ้ำใช่ไหมพี่บอกยศที
ไม่รู้ไงพี่เหมือนจะยิงน็อกเหมือนกันไงแต่ว่าไม่รู้ว่าใครมันยิงได้อะ เอาไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
เป็นไงล่ะบอกแล้วผมเอา เอ็ม พี ไฟ ดำดำ <laughs> ตะแบงจนมัดตะแบง
<laughs> กระสุนดำๆ <laughs> ผมก็ เอช พี เหมือนกันครับพี่บ่าว
เออ เอ็ม พี ไฟ ดำดำกับอะไรนะ เอช โฟร์ เอช พี เออแล้วได้มาประมาณสามหัวแต่เสียดายอ่ะ
จะไปแล้วเพื่อนมันจะเก็บแล้ว
ไม่มันสโมกเก็บไปแล้ว
ไม่หมายถึงเพื่อนเราอ่ะมันจะไปเก็บศพ
อ๋อ
ฮัลโหล
พี่ก็ระเบิดใส่มันดิไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย Nope. โอ้ศพนี้ไอ้เหี้ยศพนี้แม่งจะไปเอาพี่จัดอะเทอร์มอลแตก
<laughs> ถึงพอเตะ
เห็นโฟด้วยไอ้เกาะอก
<laughs> เอ๊ะไอ้หนุ่มพวกเองโดนปืนอะไรยิงกันวะ
มันแค้นอะกูบอกเลยมันแค้นอะโอ้ไม่ อยากได้เอาของใส่ safe อยู่เหมือนกันแต่ว่าไปดีกว่า ผมไปละแค่นี้ผมก็อิ่มละหลีกพี่เก็บมาแล้วใช่ปะ
เก็บมาแล้วหลีกเกาะกระเป๋าว่างปะล่ะเคลียร์กระเป๋าว่างเก้าช่องอ่ะเดี๋ยว
โอ้
drop ให้
หลีกหลีก
ใช่หลีกเกาะเก้าช่องอ่ะหลีกหลีกเท่าเกาะเลย
ไอ ไอว่าง ได้อยู่มั้งวันนึงวันนึง
บอกไม้ ร้อยหนึ่งโอ้เองก็โดด donate มาให้พี่น้อยเกินสิบบาท bro
โอ้มันเอาชุบตัวเองมาจริงด้วยตาแบงค์ ดี
ก็ใช่ไงก็ถึงได้บอกกับพี่ก็ซ้ำไปพี่ยิงไปเยอะเหมือนกัน
ดีแล้วที่เราเลือกซ้ำ
ไอ้เหี้ยพวกเธอไม่พวก thermal มันถือชุบตัวเองไง โอ้เหี้ยนี่
ไปทิ้งตรงไหน อะไร ระเบิดไงยัดมีนะ
มันบอกว่าอะไรวะฉันก็เกือบได้ thermal เหมือนกัน เนี่ยมันบอกอ่ะ
เกือบได้เออเอาอะไรมาเกือบนี่
ฆ่าสามมันเลยห้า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 เหี้ยมึงฆ่าสามเหี้ยมึงไม่ได้ฆ่าสักตัวเก็บได้ปะ
หมายถึงมันเราเราเหรอเก้าช่องท่าไหนอะ ตั้งนอน
ท่าไหนก็
อ่าได้ได้ได้
ท่าตรงท่านอนได้หมดเลย
ตะแคงข้างได้ปะ
เก้าช่องท่าไหนไอ้เหี้ยมันก็มีแค่เก้าช่องป่าวะยศ
อ๋อเก้าช่องทำไมกล่องมันเล็กจังอะ
ท่านอน ไม่ได้ป่าวะ นี่มันเป็นเกาะหกดิกไง
ยังไม่เคยเห็นนะเนี่ยมันยังเป็นรูปอะไรเอ่ยอยู่เลย
เวลาพี่พาเวลาพี่พา เออเวลาพี่พาฟาร์มพี่ให้ลูกค้าใส่เกาะนี้นะมันเก็บของได้ไง
อืมโอ้ยรวยเกินทิ้ง เอ็ม พี ไฟ ไปเลย <laughs> งั้นขออนุญาตไปก่อนละกันได้ thermal มาหัวหนึ่งกระสุนดำๆเต็ม safe เลยตอนนี้ลืมเอาออกโลกครับ
ผมอยากลบเกมเลยดูกระสุนที
<laughs> แต่แบงค์
อย่าอย่าบอกนะ thermal ตีพวกเองอ่ะ
เอ็ม พี ไฟ ออกล้านห้า
<laughs>
ด้วยพลังของกระสุนดำๆเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังครับถ้าเราเห็นเต็มตัวศัตรูเนี่ยกดยิงไปได้เลยครับกระสุนหล่นโดนขายังไงก็ล้มครับพอล้มเนี่ยซ้ำได้ก็ควรซ้ำนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีชุบตัวเองแล้วแล้วไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม
อยู่แบบ high ground อ่ะ
อืม
เราต้องเล่นแบบมีกลยุทธ์อ่ะ
พยายามยิง
เอ้ย
อะไร
โอ้ให้บอทมันยิงเราได้ไงวะ stealth แตกแล้วแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว
ผมยิงหัวบอทไม่รู้กี่นัดควันขาว อุ้ยอ่ะอ่ะอือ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 ตาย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 
เฮ้ย อูอาอูอา
จากไหนอะ
อูอา
จากไหนอะ โรงงานเล็กโรงงานเล็กโรงงานเล็กเหรอ
ตา เออ ว่าแล้วสเตลแตก
แล้วทำไมบอทไม่ยิงมันอะ ทำไมบอทไม่ยิงมันอะ
ไม่รู้
เฮ้ยผมเห็นสองตัวสองตัวตัวเบิ่มเบิ่มอ่ะพี่เดี๋ยวเมาอีกแล้วปะนี่ โอ้โห
ไอยศ
โอ้โห ไม่ต้องห่วง โอ้ระเบิด แบงค์ ควันขาวพี่ โอ้ พี่แบงค์สู้สู้พี่แบงค์สู้สู้ โอ้ควันขาวโอ้ <laughs> โอ้โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยใครจะเล่นได้วะเนี่ย
ว้ามันขึ้นมาแล้ว
เออ เล่นยังไงก่อนนี่ เฮ้ย ฮึบ
ฮึบ
เหลือคนเดียวจะเอาอะไรไปไหวฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยลาก thermal ตายไปหนึ่ง ถ้ามีเวลามากพอน่าจะเก็บศพทันอยู่นะฮะ แต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยมาเติมต่อไวมากเลยครับ ไม่อยากให้เสียเลย thermal แม่เกือบจะได้อีกหัวหนึ่งแล้วเชีย
กูไปไหนไม่ได้เลยเมื่อกี้นี่กูหลบระเบิดแบบหลายลูกจัดอะ
โอ้ยหน้ายศ โอ้ยผมกระตุก โอ้ยไกลๆ โอ้ยผมกระตุก
เรารอมันข้ามก็ได้ปืนระยะน้อยดิ นี่ไงยิงตาย
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
ไหนวะ
เอ้ยแต่จำไม่ได้
ลงตรงไหน
เอ็น อี เอ็น อี ใต้ต้นไม้อะ เฮ้ยตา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 ยเขามองบอกว่าน่ะหัวเขียวเขียว
เอ๊ะมันจะมีตัวไปเก็บศพไปยศเห็นไหมซ้ายมืออะ
บอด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 
ใช่มันจะไปเก็บศพไงบอทอะบอทบอกว่าสับเพชรโกน
อืมผมไม่มีกุญแจมาเปิดเซฟมันมันใส่หมวกอะไร หกเหรอ
หก
แล้วมันไม่มี thermal เหรอ
ไม่มีไม่เห็น
ถ้าเป็นลูกสี่เนี่ยจังหวะแบบนี้อาจจะไม่ถึงกับขั้นล้มเลยด้วยซ้ำนะครับผมแต่ด้วยความที่มันเป็นกระสุนดำๆนะครับพอระยะไกลๆเนี่ย damage มันก็เหมือนจะไม่ได้หายไปไหนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่ามันแรงมากเลย พี่ดูระยะดิ <laughs> สูตรนี้ได้มาจากตอนแข่งตั้งตอนแข่งทำไมพี่ใช้แต่ เอ็ม พี ไฟว์ นั่นแหละ อุ้ยบ้านสะเทือนพี่
ใครวะ
ไม่รู้ใครระเบิดมา red zone red zone อุ้ย red zone
เหี้ยเลดโซน
อ๋อผมเจอแล้วผมเจอแล้วขึ้นระเบิดแล้วเอ้ยควัน
เฮ้ย ยศหน้าพี่
มันอยู่หลังกำแพงมันอยู่หลังกำแพง
มาแล้ว
เอามัน thermal เหรอ
เจ็บมากไม่ใช่
เพื่อนเราตายนี่ ผมอ้อมไปได้ป่ะตาแบงค์ ผมอ้อมนะ
อ่า
มันอยู่ล่างเนินเหรอ เฮ้ยควันอีกแล้วพี่ไอ้เหี้ยมันควันเฮ้ยไม่ใช่ thermal จริงเหรอแล้วทำไมมันควันอย่างเงี้ยมันควันปิดยศเลยยศเล่นไม่ได้เมื่อกี้ฉีกไปเล่นไม่ได้
โอ้ยเฮีย ไม่เป็นไรพี่ชุบตัวเองได้
มันเข้ามายัง
ยังล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกประตูให้พี่หน่อยน้องเฮียกูวิ่งกลับไม่ได้เนี่ย
ยศสโมกให้ได้นะ ตายปะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ได้ยินได้ยินได้ยินเห็นเห็นเห็นอันนี้ตัวน็อกใช่ปะขึ้นขาว
ได้ตัวน็อกน่าจะน็อก
ขวา วิ่ง เฮ้ย แบงค์ ยศมา
ว้า ไอ้เหี้ยมันช้ามันช้าไอ้ไอ้ก่อไอ้แค่นี้แม่ง ไอ้
ไม่
มันช้าสุดๆไปเลยว่ะ
ตาแบงค์ผมแตกก็ผมยิงขามันตาย ไหนขอเช็คความเรียบร้อยหน่อยครับ
เหี้ยเหนื่อยว่ะ
โอ้ โหถ้าออกได้คือรวย
ผมเล่นกับพี่ทุกวันชอบปาไฟใส่ผมไม่ใช่เพื่อนรักแต่เป็นลูกรัก
โอ้พี่เดี๋ยวเก็บกรอบไปให้นะ
ไม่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 มึงไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามามึงเอาไว้นั่นแหละมึงปล่อยมันไว้นั่นเลยมึงไม่ต้องให้กูเล่นแล้วนี่
โอ้
เดี๋ยวรอยศแป๊บนึงครับคุณดู
รอแป๊บเดียวครับเพราะว่าไม่มีอะไรเท่าไหร่ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าด้วย
อ๋อแสดงว่าไอ้พวกสามตัวเนี่ยมันมาชิดแล้วเว้ยยศ
อ๋อแล้วนั่นเหรอตัวไกล
มันมาชิดนานแล้วแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเพิ่งมาเอ้ยไม่ใช่ดิมันยิงกันขวามือก็มีเนี่ยเห็นไหมศพอะ ข้างล่างกลางเดินก็มีซ้ายอีกตรงกำแพงก็มีอีก
เห็นแล้ว ใช่เหรอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ศพอะ
หน้าต้นไม้ไหนวะ
ต้นไม้หลังไม่ใช่เหรอเออเนี่ย
ต้นเนี้ย <laughs> ไม่ไว้ใจ โอ้ต้องขอบคุณ กระบอกนี้มากๆนะครับได้เวลาจากกันแล้วล่ะ ลาก่อน เอ็ม พี ไฟ ดำดำ มาแล้ว
มีสองศพนะขวาขวาขวาล่างชิดกำแพงเลยเนี่ยเนี่ยซ้ายเนี่ยเออ ข้างหลังข้างหลัง เออเนี่ย
ไอ้เหี้ยปืนดัง
เนี่ยเซตใหญ่ด้วยเนี่ยหมวกหกเนี่ยแต่โล่งจัดอะ
พี่อย่ากลัว พี่ผมกลัว
เออเองอย่าไปกลัวเองวัดใจเลยน้องเองวัดใจเองเก็บวัดใจเลย เคลียร์ของไว้เผื่อตัวนู้นด้วย เอ็ม สี่ กระบอกเนี้ยเองต้องถอดเลยกระบอกเก็บเสียง ต้องไปเก็บปืนตัวนู้นตัวนู้นน่าจะปืนดีกว่า
อืม เฮ้ยทำไมเดี๋ยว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 ทำไมแสง
อยู่ในช่วง
drop อ่ะ
พยศ มีปืนอะไรให้ผมเล่นอีกไหมไม่เอาแล้วนี่
แล้วพี่ถามทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงแบบไม่เอาแบบ ปืนอะไม่เคยเกี่ยงเว้ยแต่ว่าขอเถอะเกาะอะ
พี่จะไปเก็บได้หรอ
ได้เองทิ้งดิกเองไว้ด้วยทิ้งทิ้งดิกเองไว้ด้วย เออนั่นแหละเองไปเอาแบบ
ทิ้งกระเป๋าด้วยทิ้งหลีกด้วยนะ
เออทิ้งกระเป๋าด้วยทิ้งดิกด้วยเฮียแม่งต้องเอาหมวกมันมาอีกทิ้งหมวกด้วย
<laughs> กูเชื่อพี่กูละอ่ะ
เออไป
กูเชื่อพี่กูละ
ไป let's go let's go boy
อ้า
ไปปืนปืนหมวกลิกปืนหมวกลิก
ว
จึ๊บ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 
อ้าวอ้าวอ้าว เฮียน่ากลัว
จริงๆ เอ็ม โฟร์ ที่เองถือก็ไม่ได้เพลง
ใช่พี่ใช่ใช่ ก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหมพี่แต่ว่ามัน
ได้แล้ว
มันแบบก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ลูกกูเอาดำๆใส่เทปไว้ทำไมนี่
ความจนมันน่ากลัวหรือเปล่า
<laughs>
ดำดำใส่เซฟ
หนักชิบหายแล้ว วิ่งไม่ได้
ครับ
โอ้โหเจ็ดสิบโลเป๊ะๆผมไปออกแล้วนะตาแบงค์ A K A K K A
ไป let's go
ออกได้แบบปลอดภัย
ไหนๆก็สุ่มมาละ
แล้วเราเอาเอ็ม
ขอหน่อยแล้วกัน
พี ไฟว์มาแลกกับเซตใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ได้เปล่าวะ โอ้หกแสน
เอสพีอาร์ สาม
ออกหกแสนออกหกแสนได้อยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย